แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยก็ จริงๆก็เคยเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย แล้วก็ มีปัญหาเรื่องการรับส่ง นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการรับส่ง ผู้ป่วยโควิดไปโรงพยาบาลรวมถึงการส่ง ผู้รักษาโควิดหายแล้วกลับบ้าน นะครับก็เคยมีความคิดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะทำยังไงจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมตรงนี้ได้ แล้วเผอิญปรากฏว่าที่ ญาติพี่น้องที่บ้านมีการป่วยติดเชื้อพอดีนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวญาติพี่น้องหายปุ๊บเนี่ยเราดูการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วว่า ก็รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยล้าเต็มที่แล้ว ก็เลยไปหาซื้อหลังคาแครี่บอยมาเพื่อที่ตอนแรกก็จะใช้เตรียมรับส่งญาติหลังจากรักษาหายกลับบ้าน พอนั่นก็เลยนึกถึงได้ว่าไหนๆเราก็ซื้อมาแล้วเนี่ย นะครับช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ทางโรงพยาบาลหรือพี่ๆกู้ภัยครับก็เลยคิดว่า อันดับแรกเนี่ยเราก็จะมาช่วยหลังจากที่ ผู้ป่วยที่รักษาโควิดหายแล้วไม่มีรถกลับบ้านก็เลยทำโครงการส่งยิ้มกลับบ้าน จากโรงพยาบาลสนามต่างๆนะครับในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยส่งกลับอำเภออู่ทองซึ่งเป็นภูมิลำเนาของเราอยู่แล้วด้วยทุกอย่างเราจะรับส่งฟรีหมดนะครับก็ได้เพื่อนๆจากโรงเรียนอู่ทองนะครับที่เห็นความตั้งใจของเราก็ร่วมบริจาคเงินค่าน้ำมันเข้ามาให้เราก็จะทำตรงนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับส่วนชุด PPE หรืออุปกรณ์ต่างๆก็ได้พี่ๆกู้ภัยเสมอกันเนี่ยมอบให้มาหลังจากเห็นความตั้งใจของเรานะครับอย่างวันนี้ก็จะมารับผู้ป่วยกลับบ้านอำเภออู่ทองที่โรงพยาบาลสนามวัดดอนเจดีย์นะครับกับ ที่อำเภออู่ทองอีก2รายนะครับ ก็
ความ
มี
รู้สึกของที่เรามาทำตรงนี้เรามีความรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับหลังจากที่เห็นรอยยิ้มของเขาแม้กระทั่งรอยยิ้มที่จะอยู่ใต้หน้ากากผ้าหลังจากเราส่งเขาเดินเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยญาติญาติก็จะมาเฝ้ามองเขาก็จะหันมาไหว้ขอบคุณเรายกมือไหว้ขอบคุณเราก็รู้สึกดีบางคนก็จะส่งไลน์กลับมาขอบคุณส่งไลน์มาอวยพรขอให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยนี่คือสิ่งเป้าหมายที่เราต้องการครับในการที่จะช่วยเหลือสังคมอีกทางหนึ่งนะครับ
อยากจะฝากอะไรไหมคะ
ก็หากมีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วนะครับไม่มีรถกลับบ้านนะครับก็ติดต่อมาได้ครับ เบอร์โทร 0830243191 เราจะยินดีรับส่งโดยไม่คิดมูลค่านะครับทำให้ฟรีขอแลกเพียงรอยยิ้มให้คุณและครอบครัวได้ยิ้มได้แค่นั้นครับ